ร้านจอนนี่ ร้านอาหารตามสั่งชื่อดังขวัญใจชาวจุฬาโดดเด่นด้วยเมนูง่ายๆ และรวดเร็ว แต่รสชาติถึงใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
เชฟ
รับ
ฝ้ายกับเชฟฟางนะครับ ครับผม พี่โจนี่ครับ
ค่ะ
ครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ร้านจอนนี่ครับซึ่งชาวจุฬาเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนอย่างน้อยต้องได้มาสักครั้งหนึ่งนะแล้วปกติน้องสนมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ส่วนมาบ่อยเลยครับส่วนจะมาก่อนไปเล่นเกมครับผม
ฮะ
เอาไปเล่นเกม
มาก่อนไปเล่นเกมโหอันนี้บอกว่าเกรียนมาก
โอ้ย
จริงป่ะใช่ไหม วันนี้ยังไงเราก็จะมาชิมกันเนาะแต่ว่า
ใช่
น้องสนทำไหมครับวันนี้ให้ยังไงก็ทานมาบ่อยละดังนั้นเนี่ยลองทำเองบ้างจะเป็นไง
บุกครัวพี่จอนนี่นะคะ
ขอรบกวนให้น้องสนเข้าไปทำให้พวกผมชิมได้ไหมครับเนี่ย
ยินดีครับความกรุณาด้วยครับโอเคครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับผม
แต่เดี๋ยวค่ะก่อนที่จะไปนะคะ
ทำไมจ๊ะ
วันนี้ไปดูเมนูขนมกันก่อนค่ะในช่วง
ครับ
Indie in Love ค่ะ
ไปดูกันครับ
Rachel rode a rhino. James took a giant panda.
ช่วง Indie in Love วันนี้นะคะฝ้ายมีเมนูเอาใจคนที่อยู่หอพักมาฝากค่ะเพียงแค่ใช้หม้อหุงข้าวใบเดียวเท่านั้นนะคะก็สามารถทำขนมได้แล้วค่ะวันนี้นะคะจะเป็นเมนูเค้กกล้วยหอมหม้อหุงข้าวค่ะส่วนผสมจะมีอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะมีน้ำตาลไข่ไก่ ผงฟูเบกกิ้งโซดาเกลือ แป้งเค้กน้ำมันพืชกล้วยหอมบดสุกและช็อกโกแลตชิพค่ะ เริ่มแรกนะคะเดี๋ยวเราจะผสมไข่ไก่นะคะ น้ำตาลทราย สำหรับส่วนผสมของไข่นะคะเราจะตีขึ้นให้ฟูนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีมิกเซอร์นะคะก็สามารถใช้ได้ค่ะ ร่อนส่วนผสมของแห้งนะคะ มีแป้งเบกกิ้งโซดาผงฟู เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมของแห้งนะคะลงไปแล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่เป็นน้ำมันค่ะ กล้วยหอมนะคะเราต้องบดก่อน สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะก็สามารถใช้ช้อนนะคะส้อมบดก็ได้นะคะได้เหมือนกัน ส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เทส่วนผสมลงหม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็โรยช็อกโกแลตชิพไว้บนหน้านะคะ
How do I feel by the end of the day? Oh, I get high with a little help from my friends.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเค้กกล้วยหอมหม้อหุงข้าวนะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเสิร์ฟเป็นจานนะคะ ก็ตัดเป็นชิ้นๆแล้วเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมและก็วิปครีมได้เหมือนกันค่ะ
ครัวมุกดาหาร ร้านอาหารรสแซ่บข้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ฝั่งประตูงามวงวาน เป็นร้านอาหารที่โปรดปรานของเชฟสุดแซ่บของเรา ซึ่งเด็กมอเกษตรรุ่นเก่าอย่างเชฟพี่ฟาง รู้จักดีในนาม ร้านปอเป๋ ที่เปิดมาตั้งแต่สมัยเป็นรถเข็น จนปัจจุบันเปิดเป็นร้านใหญ่โตโออาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนเมนูก็เป็นเมนูอีสานหลากหลายแนว ตั้งแต่ส้มตำปูม้า เมี่ยงปลาทับทิม ปลาช่อนลุยสวน ปลากระพงชะอมไข่ แค่เห็นก็น้ำลายไหลเลยล่ะครับ
น้องสนตอกไข่เลยครับ ระวังกันน้ำมันกระเด็นนะครับ ครับผม
ผัดต้มยำฝีมือพระเอก
อ๋อใช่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 
เป็นยังไงครับ
ครัวอินดี้เอาใจคนรักอาหาร ด้วยคลาสสอนทำอาหารสุดพิเศษ Indy in Class โดยเชฟฟางและเชฟฝ้ายฟูจากรายการครัวอินดี้ที่จะมาทำให้การทำอาหารของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายๆ เริ่มคลาสแรก 26 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0878010993 หรือ www.facebook.com/kruaindytv สมัครวันนี้พร้อมรับส่วนลดพิเศษจากผลิตภัณฑ์ซีเกิลสูงสุดถึง 40%แล้วพบกันนะคะ สนับสนุนโดยเครื่องเล่น AJ คาราโอเกะ เครื่องเล่น AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง เตาแก๊ส Lucky Flame รับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส 5 ปี Select กินปลาได้บ่อย อร่อยได้ทุกวัน
แล้วปกติมาที่นี่นี่สั่งเป็นเมนูอะไรคะ
จะเป็นอาหารจานเดียวครับส่วนชอบกินข้าวผัดต้มยำทะเลครับผม
ข้าวผัดต้มยำทะเลเหรอคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ทานมาบ่อยละดังนั้นเนี่ยลองทำเองบ้าง
ครัวพี่จอนนี่นะคะ
ขอรบกวนให้น้องสนเข้าไปทำให้พวกผมชิมได้ไหมครับเนี่ย
เลยครับผม นี่นะครับสนก็อยู่ในครัวร้านจอนนี่กับพี่จอนนี่นะครับซึ่งพี่จอนนี่เนี่ยก็จะสอนสนทำอาหารตัวของสนก็คือข้าวผัดต้มยำทะเลนะครับ
เริ่มจากข้าวนะครับ
ครับผม
เครื่องปรุงนะครับก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมีพริกนะครับเครื่องทะเลนะครับแล้วก็โหระพานะครับก่อนเลยนะครับน้องสนตักน้ำมันใส่ก่อนเลยครับผม
ปกติไม่เคยทำอาหาร
น้องสนตอกไข่เลยครับ ระวังกันน้ำมันกันเลยนะครับ ครับผม น้ำพริกเผานะ พริกนะครับเราจะใส่นมนิดนึงนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาข้าวลงไปผัดแล้วนะครับ
ครับผม
ครั้งแรกถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับ
จริงครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่ใบโหระพา
โหระพาครับ ไม่เหมือนที่พี่ทำอะ เสร็จแล้วนะครับเมนูเด็ดของสนนะครับก็ขอบคุณพี่จอนนี่มากๆนะครับว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมเอาไปให้เชฟเขาชิมนะครับ ได้แล้วครับผมอาหารฝีมือสน
ผัดต้มยำฝีมือพระเอก
อ๋อใช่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 ครับ
จานแรกที่ผมทำ
จานแรกในชีวิตนะ
ในชีวิตเลย
ห่อกลับบ้านเลยครับเขาจะเอาไปขาย
เป็นยังไงครับ
มีกรอบๆด้วย
กรอบๆนี่คืออะไรน้ำตาลยังไม่ละเอียด
ไม่ใช่ผมว่ากรอบๆนั่นคือแบบข้าวที่แบบมันโดนทอดจนกรอบอะไรอย่างเงี้ยนี่ตั้งใจหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ตั้งใจครับ
อันนี้ <laughs> อันนี้ติดวิธีจากการทำไข่เจียวมาหรือเปล่า
พูดถึงเรื่องความรักดีกว่าส่วนนี้นะคะเขามีเป็นเรื่องข่าวคราวความรักที่แปลก ไม่ว่าจะเป็นน้องวิววรรณรสโมมนชนกแกลนเดอะสตาร์อย่างนี้ฟังดูแปลกไหม
เดี๋ยวไม่มันไม่แปลกเลยแปลกไง
ยังมีอีกนะคะยังมีหมอโอ๊คสมิธ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มีไก่พาสิทธิ์
เดี๋ยวก่อนครับอะไรครับ
มีไอซ์สลันยู และก็ยังมีลีมินโฮอีก
ขอโทษนะครับ
อันนี้แปลกยัง
คือแปลกละ
แปลกมากครับ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตครับเนี่ย
คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคือผมเกิดมาผมไม่เคยชอบผู้ชายนะครับ คือผมชอบผู้หญิงอย่างเดียวช่วงหลังๆนี้ผมเริ่มไม่สนใจแล้วเพราะว่าแบบผมจะเป็นข่าวผู้ชายคนไหนเพราะว่ามั่วหมดเลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าแบบเป็นหนุ่มฮอตมากๆนะเพราะว่าไปทำอะไรที่ไหนอยู่กับใครก็เป็นข่าวตลอดเวลาโอ้ยเราไปดูร้านอาหารก่อนดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชิมร้านอาหารอร่อยๆครับกับช่วง Indie Review ครับ
เดี๋ยวน้องเด็กที่ไหนเนี่ย